อะไรเอ่ยพันดี ดินดีน้ำดีแสงดีศีลดีมิตรดี นั่นแหละ6ข้อนั่นแหละนะ <laughs> ท่องไปเรื่อยๆแล้วเราพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยไม่จำให้มันรู้ไป <laughs> อาจารย์เจตนาให้ได้ท่องซ้ำๆนี่แหละ นะจะได้จำได้ดีการออกเสียงจะจำได้เร็วได้ลึกกว่าการท่องในใจ การท่องในใจนี่จะได้ประมาณหนึ่ง แต่การออกเสียงมันนี่นะจะทำให้จำได้เร็วขึ้นลึกขึ้นนะมันเป็นสัจจะอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสออกเสียงเราก็ออกไปเลยไม่ต้องไปอายใครนะ แล้วจะจำก็ต้องบ่อยๆใช่ไหมไม่บ่อยมันจำไม่ได้อะมันต้องบ่อยๆนะซ้ำอีกซ้ำอีกนะท่องอีกท่องในใจก็ตามท่องออกเสียงก็ตามซ้ำอีกซ้ำอีกมันก็จะจำได้ดีหรือเราสนทนากันเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะจำได้ดีนะ ต้องบ่อยๆแล้วมันจะจำได้ดี นะ เป็นสัจจะอย่างนี้ อ้าวต่อไปอันสุดท้าย จงบอก